ไปคอยเป็นอแนกิน สวัสดีผมกับพเจ้าเปพมออร์แกนิกกันมักคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นเนเธอเมื่อนี้สิมาแชร์ประสบการณ์ในการกินซีนดาดไก่ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง <Okay. S 1> รสชาติมันชีเป็นอย่มาเบิ่งกันเลยว่า <c oughs> อันนี้ก็บอกกินจากเตอเนอ้อก็ลองกินกับหูซื้อว่าแปลกๆเอออันนี้กินเสซน่อนเนาะทานั้น <c oughs> มึงได้กินกับหูว่าซินดาดไก่มันแปลกเนาะพอตัวเองเคยกินแต่ซินดาดหมูซินดาดทะเลซินดาดงัวสิยนเะมื่กินซินดาดไก่เขาซึ้มันแปลกอย่างนี้เนาะอันนี้ก็มา ลองกินครั้งแรกในชีวิตแต่กูซู้กว่ามันเออหนุ่มนุ่้ราคาแบบแตกต่างจากสิ้นสิ้นหมูัวนะเออแต่กูซู้กว่ากินไปกินไปกูซื้กว่ามันอืมก็เริ่มมีมีรสชาติเนาะเอออ้นก็เป็นฮนะอทดอกเนาะออนนียไก,ก่มีไข่มีเซนลอนมีผักคือกินสิ้นดาดทะเลหรือว่างัว หมูเขานี่แหละทางต่วพาสิหนัดไก่เปนเป็นสินาที่แบบแปลกๆในชีวิตเนาะเพราะว่าเขาผูเคยกินเนอะเพราะว่าตอนดี่กับแม่มาฮรียกเนี่คนกินหมูบ่ได้เนะาะก็เลยได้กินสินาทไก่นี่ตอนบักไ่บักไงน,นี่พี่น้องเจียวไอที่คือกับเจียวแบบเพชรเพชรเจียวค่ะยากได้ไข่เจียวมะละเออแบบเจีแบบเวยจแบบวจุ่มชีนเนี่ยนะ ก,กินไปกินไปก็เลยมูสว่งม,มันกับขาวถ่ายอยู่นั่นแหละมูสิ่งกัแเ่บจัดเน o ใดขั้นโบราอยากลองก็สามารถลองกินได้เนะะนะาะจุ่มก็ได้เนาะดาดก็ได้มันคือกับสินดาดทั่วไปอย่างไรต่างแต่ว่าเขาเคยกินแต่สินดาดงวสินดาดหมูออทะเลบอกุ้งโบสินะหอยบอสินะมัน กินไก่เหี้มันเกิดจากแป,กแปกแลกๆแค่เนาะอืมอันนี้ก็บโบดีกินผูเ้เ,เดียวเนาะกินหลายคนนั่นแหละอันนี้ก็บถูกไข่เซน้ำเนาะกับเรื่องโอ้ยเหื่อแต้ไมไปพ้อมกินค่ะเออฮ้ยเขาก็้องน้ำกะปอที่ันเนาะอ,อ่ะจังไดก็ะยาคั่นผลได้มักคลิปนี้ค่ะฝากติดตามช่องมิสเตอร์เพียมเซนได้ไว้ด้ะคั่นบผลได้ลองค่ะลองกินได้เนาะซีนดาดไก่ว่า รสชาติมันจะเป็นอะไรลองกินเบิ่งเด้อพี่นอ้องอยากบอกว่าแซ่บอีลีบใบใบสเตปดลีโคยเป็นออแกนิก them all oh, can me